มาดูเรื่องของความคืบหน้าการเจรจาปัญหากำแพงภาษีสหรัฐกันหน่อยนะคะ ล่าสุดนายกแพทองธารท่านก็บอกว่าไทยเราเนี่ยคุณผู้ชม มีดีลลับเพื่อเจรจากับสหรัฐ แต่ด้วยความที่ว่าดีลลับอะนะจึงเปิดเผยไม่ได้นะคะ
ให้เกิดความคุ้มค่าเกิดการ
จนถึงขณะนี้
win-win ทั้งสองฝั่ง
คือยังไม่ชัดเจนนะว่าไทยจะได้คิวหารือเรื่องกำแพงภาษีกับสหรัฐเมื่อไหร่แต่เมื่อวานนี้ค่ะ
คุยมาตั้งแต่ ช่วงปลายปีที่แล้วแต่มาตั้งกลุ่ม ที่เป็นเรื่องของ เรื่องการค้าอเมริกาตอนเนี่ยรู้สึกว่าจะเสร็จลงค่ะ
นายกแพทองธารท่านกล่าวในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารว่า
ที่ ทรัมป์จะจะสหรัฐลงนะคะ
การเจรจากับสหรัฐอย่างไม่เป็นทางการหรือดีลในทางลับ
ก็อันนี้เนี่ยเตรียมตลอดเตรียมแม้กระทั่ง detail เล็กๆเช่นสินค้าเกษตร
ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแต่เปิดเผยไม่ได้
ประเทศทั่วโลกมาต่อรองกับเขาอะ ถ้าเขาเปิดเผยเฉลยว่า
ซึ่งก็ได้อัปเดตกับรองนายกพิชัยชุนห
ประเทศนั้นประเทศนี้จะทำอะไรได้บ้าง
วชิระอย่างสม่ำเสมอค่ะ
แน่นอนว่าต้องถูกเปรียบเทียบแน่นอน สมมุติเราเรากำลังดีลกันอยู่เหมือนที่อย่างที่คนไทยชอบพูดดีลลับใช่ไหมคะ อันนี้ก็ประมาณนั้นก็ได้นะคะเหมือนว่าคุยในเรื่องของ detail กันอยู่ว่าดีลลับเนี่ยทำอะไรได้บ้างมีความยืดหยุ่นอะไรกันได้บ้างซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยว่าอ๋อเรากำลังดีลสินค้าตัวนี้อยู่เราดีลเรื่องนั้นอยู่ เพื่อที่จะได้แบบอ้าวประเทศอื่นก็ได้ยินหมดตัวอเมริกาเองเขาต้องมีทุกประเทศทั่วโลกมาต่อรองกับเขาอะ ถ้าเขาเปิดเผยเฉลยว่าประเทศนั้นประเทศนี้จะทำอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าต้องถูกเปรียบเทียบแน่นอนอ้าวแล้วประเทศฉันไม่ได้เหรอประเทศเธอยังไงโควต้ายังไงมันจะเกิดความวุ่นวายกว่านี้แน่นอน
นายกท่านก็อธิบายเห็นภาพชัดดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะขณะเดียวกันนายกท่านบอกว่าได้คุยกับประเทศในอาเซียนแล้วเห็นว่าต้องรวมพลังของประเทศในอาเซียนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
วางตัวมาตั้งแต่
เพื่อเพิ่มอำนาจการเจรจาต่อรองกับกำแพงภาษีสหรัฐอีกด้วยนะคะ
ช่วงปลายปีที่แล้วแต่มาตั้งกลุ่ม ที่เป็นเรื่องของ เรื่องการค้าอเมริกาตอน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของการที่จะนัดหมายเจรจากับทางสหรัฐอเมริกาเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบจริงๆนะว่าคิวในการเข้าหารือเนี่ยจะได้เมื่อไหร่นะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการกำหนดวันออกมาแต่ว่ายังไม่มีการเปิดฉากเจรจาขณะที่หลายฝ่ายจับตามองว่าหลังการเจรจาไทยจะได้ลดภาษีนำเข้าสินค้าไปยังสหรัฐจากเดิมที่กำหนดไว้
รู้สึกว่าจะเสร็จมันลง ที่
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
และจะทำให้ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะย้อนไปสัปดาห์ก่อนค่ะนายพิชัยรองนายกและรัฐมนตรีคลังเนี่ยบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าสหรัฐจะไม่เรียกเก็บอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรอกและต้องรอการเจรจาซึ่งตอนนี้ไทยอยู่ระหว่างการตั้งหลักว่าจะนำเข้าสินค้าที่ไทยขาดแคลนอย่างเช่นพวกข้าวโพดนะคะซึ่งต้องตั้งเป็นราคาที่ยอมรับได้เพื่อสร้างสมดุลทางการค้านอกจากนี้มองว่าไทยเนี่ยก็มีความสามารถในการแปรรูปอาหารและขณะนี้ใช้กำลังการผลิตเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากนำเข้าวัตถุดิบที่เหมาะสมก็จะช่วยกระตุ้นการผลิตและการส่งออกเพิ่มเติมหรือถ้าจะแปลไทยเป็นไทยเนี่ยก็คือว่าถ้าไทยจำเป็นต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพื่อลดกำแพงภาษีนอกเหนือจากข้าวโพดที่นำเข้ามาแล้วก็ควรที่จะนำเข้าวัตถุดิบชนิดอื่นๆเพื่อนำมาผลิตต่อยอดสร้างมูลค่าแบบนี้จึงเท่ากับว่าวินวินค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องดีลลับนะเกี่ยวกับการปล่อยตัวนักวิชาการสัญชาติสหรัฐเพื่อแลกกับการแก้ไขปัญหากำแพงภาษีสหรัฐแต่สัปดาห์ก่อนค่ะรองนายกภูมิธรรมก็ชี้แจงออกมาแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี.
ทีวีเพื่อคุณ